ช้างช้างช้างพี่น้องช้าง
ตื่นมาเราก็เห็นช้างอีก
โอ้โหช้างตัวใหญ่
เอาไหว เอาไหว
ครับครับ
ยังไม่ได้มาตรงนี้ช้างไป้
โอ โอ้ไปทางไหนเนาะนี่เนาะ ไปนอนไสหรือมื้อนี่ <laughs> ไปเรื่อยๆบ่ โอ้ ตัวใหญ่บ่แพ้กันเลยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว
ช้างเหรอ ตัวจะ ตัว โอ้มันไปบ้าน อะไรเป็นคนดูแล
โอ้เข้าบ้าน ฝนพี่น้องฝนกำลังลิ่น โอ้เห็นตะบันท้ายเพิ่น ลำละลำลายอยู่พี่น้อง ชุมพลบุรี โอ้ เอา รถก็กำลังมาพี่น้อง ช้างใหญ่เอราวัณ อีกภาษาหนึ่งอีสานใต้เอิ้นตำไร <laughs> ตำไรก็คือช้างล่ะพี่น้อง โอ้ เอา รถก็เยอะ ไปแล้วพี่น้องไปต่ออีกแล้ว
ช้างเหรอ ช้าง